วันนี้จะชวนท่านคุยเรื่องของประเด็นการออมผ่านต้นไม้ ฝากเงินกับธนาคารเป็นการออมเงินเป็นการฝากเงินเพื่อให้ได้ส่วนต่างหรือผลตอบแทนก็คือดอกเบี้ย วันนี้ท่านมีเงินร้อยบาท ฝากกับธนาคาร ธนาคารจะให้ดอกเบี้ยสองบาทแปดสิบหรือสามบาท คิดว่าร้อยละสามบาทต่อปี ฉะนั้นเงินร้อยบาทฝากธนาคารหนึ่งปีจึงจะได้สามบาท แต่ถ้าเอาเงินร้อยบาทไปซื้อต้นไม้มาปลูก หรือเอาเงินร้อยบาทไปเอาไปเอาลูกไม้มาเพาะกล้าไม้ ถ้าซื้อก็จะได้สิบต้น ถ้าเพาะก็จะได้ร้อยต้น เอาเพาะร้อยต้นไปปลูก วันหนึ่งเนี่ยมูลค่าของเนื้อไม้โดยทั่วไป เขาจะให้แปดบาทหรือสิบบาทต่อต้นต่อวัน แต่ที่ศูนย์ศึกษายางนาบอกว่าให้แค่วันละห้าบาทต่อต้นต่อวัน หนึ่งเดือนยางนาก็จะให้เนื้อไม้หนึ่งวันเนี่ยห้าบาทหนึ่งเดือนเนี่ยคูณด้วยสามสิบวันก็เท่ากับเดือนละหนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยห้าสิบบาทคูณด้วยสามสิบวันก็จะเป็น หนึ่งพันแปดร้อย บาท หนึ่งพันแปดร้อย บาทต่อต้น ต่อเดือน เท่าหนึ่งปีมีสิบสองเดือนคูณด้วยเอา หนึ่งพันแปดร้อย ตั้งคูณด้วย สิบสอง เดือนก็เท่ากับ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ฉะนั้นเงินหนึ่งร้อยภายในสิบปีจะได้ หนึ่งหมื่นแปดพัน บาท ดอกเบี้ยเกือบ สองหมื่นเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ยเป็นหมื่นเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าเอาเงินร้อยบาทไปฝากธนาคาร ร้อยละสามต่อปี สิบปีก็ได้แค่สามสิบบาท นี่คือการออมออมผ่านต้นไม้ ผ่านทรัพยากรธรรมชาติ ซึ่งมีค่าขึ้นทุกวันทุกวัน แล้วไม่มีความเสี่ยงใดๆเลยครับ